สวัสดีค่ะ มาพบช่องน้องพายอันดามันนะคะ สวัสดียามเช้าจ้า
ไม่ได้ถอดปอกเลย
ต้นเดือนต้นเดือน
สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ
ถอดได้นะ
เอา นิ่งนิ่งนิ่ง
เอ้ยดามันคือใหญ่เถอะบัง
โอ้ยมึงหนีดักเว้ย
ดาคนหรือดากสร้าง
มา หนึ่ง
ลักกี้ไปไหน ลักกี้มานี่เร็ว ลักกี้ โอ้ยได้ห่วงยางไปไหนเนาะ ไปไหนอีกลักกี้เอ้ย <coughs> นั่นนั่นนั่น <laughs> คนดูพ่อควานจะพาไปไหน ลักกี้พ่อควานพาไปไหน
นี่ นอนดิ ยกขาขึ้นยกขาขึ้นล้างควย ล้างหำก่อน ลุกขึ้นลุกขึ้นเจ็บมวยเจ็บลุกขึ้นเลย ลุกขึ้น
ช่วงเช้าก็มองบรรยากาศช่วงเช้าเนาะพ่อควานก็จะเริ่มเอาหญ้าไว้ที่ใครที่มันค่ะมีรถเข็นด้วย
ลุกลุกลุกบอกให้ลุกขึ้น เฮ้ย ลุกขึ้นเลย ลุก ลุกขึ้นไหม เออเจ็บมวยเจ็บเจ็บเจ็บมวย เจ็บอีกขาหนึ่งน่ะนอนลงมวย เจ็บลงมวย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 เจ็บลงมวยเออ เจ็บลงมา เจ็บมวยเจ็บเจ็บเจ็บมวยเจ็บมวย เออเจ็บลงมานอนลงมาเจ็บลงมาไหมนอนลงมาพวกนี้เจ็บมวยเจ็บ มวยไอ้ เจ็บมา นอนลงมา เจ็บมาเจ็บมาเจ็บมามวยเจ็บมา เจ็บลงมามวยเจ็บมวยเจ็บมวยฮีฮี ไอ้
เออตัวแตก
เออเออ
เออ มีการตด โอ้
อุ้ยอะไรเนี่ยช้างมีห้าขาจะตายเลย ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเจ็บมวยเร็ว ลุกขึ้นไหม
มันไม่น่า
เบิ้งเบิ้ง
นี่พวกข่อยกินน้ำถังด้วย
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เดี๋ยวเฮือนก็บ่มี
ลุก นี่ เจ็บมวยเจ็บมวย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 ข้างนึงอะนะนอนเจ็บมวย มวยนอนลงมาข้างนึงเจ็บลงมา เจ็บลงมามวยเจ็บลงมาเออนอนลงมาดิ นอนลงดีๆตุ้มลงมาดากลงน่ะ
ตูดตูด
นอนลงมาปึ๊บปึ๊บเฉย ปัดโทตีลังกา ตีลังกาโชว์ เอา แม่
ใหญ่ลักกี้จะหนีพ่อควาน
หมุนมาหมุนหมุนมามาเลิศเลิศ
ไปเลย
เลิศแล้ว เลิศแล้ว
ดูอัญญาดู เอาอันนั้นไปซ่อนด้วย
ครับ
เอาขา
เอาเฮ้ย
นั่นกับไอ้นั่นนะคะสายยาง สายน้ำเขา
เอ๊ะ
ดูอ่ะดูมันทำอ่ะ
ไหม ลุกขึ้น โอ้มีแต่ เดี๋ยว
ตา
ลุกขึ้นลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นมาแล้ว
ลูกจะได้เอาสายยางไว้ใส่ขาไว้
ลุก นานนาน นานจะคนนึกว่าฟังเหนือนาน ลุด พุช
เอ๊ะ กูก็จะเป็นอย่าง
ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยเฮ้ย ลุกขึ้นไหม ลุก
นอนลงตุ้ม ตุ้มลงไป
แน่แน่
ตุ้มเร็ว ตุ้ม ตุ้มลง
ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยเฮ้ย ลุกขึ้นเลย
ให้หนูไปซิมครับ
ลุกขึ้นฟังยางกันนะ เออ เออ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  แม่ ได้ฮ้อนอีก
เอาง่าเลย
ในปานยีชูเอเดลามเลเขาในปาเรยีชูมาปูดูเขาในปาเรเต
ยาเล่นอาจารย์กูได้มึงยานะ
เอเดซี
มาหาเลยย่านกู อาจารย์กูได้น่ะ เอา
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทางช่องน้องพายอันดามันค่ะ มั่งว่าบอกเพิ่นเก็บตัวนั้นก่อน
ฮะ
ขี่เก็บเบิดยัง ขี่สร้างเขาเก็บเบิดแล้วบ่
หุ่นไปแล้ว
ฮะ
กลับไปหุ่นไปแล้ว
บ่ขยะเก็บแล้วบ่
ไม่ปิดเลยต่อจะใส่โคมมัน
อีก2 นาที ครับก่อน
ครับก็เร็วครับก็เร็ว ครับไปดิ ครับไปสวยบนสูงนะมือครับไปดิครับ ครับก่อนเร็ว เออยกขาหลังด้วยครับ แน่แน่บ่รอดนะ
ขโมยหญ้าได้ไหมไม่เอาออกไม่ได้ขโมย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องอันดาด้วยนะคะ ทางช่องพายอันดามันค่ะ ไม่ตื่นสายจังไม่เก็บขี้ เก็บขี้
อันดามันจะฮักกันนะ
นู่นน่ะ
แม่ว่าไหม
เดี๋ยวเอาจอยเอาไว้ใส่อีกค่ะ
ขาดจะอยู่พุ่น
คาดอยู่นู่น คาดใหญ่เก็บแล้วเก็บไม่หมดไปเก็บหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะน้องสามสาว พูด อย่าลืมนะคะสามตัวป่วนค่ะ <laughs> เจอกันแล้ว อะไรเกิดขึ้น ลักกี้เอาห่วงเอาล้อรถอย่างเดียวค่ะไม่เอาหญ้า
โอ้ยปาก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องอันดาด้วยนะคะทางช่องพายอันดามันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเนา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 ะ เนาะ เนาะ
ตีมึงสร้างเนี่ยตีเอาไปเอาสั่ง
จะร้อนเลย